สวัสดีครับพบกับ Poco F5 จาก Xiaomi นะครับรุ่นนี้เนี่ยต้องบอกว่าเป็นมือถือสเปคดีสุดในงบหมื่นต้นๆเลย เพราะเข้ามากับ Snapdragon 7 Plus Gen 2 ที่สเปคเนี่ยเรียกว่าเทียบเท่า Snapdragon 8 Gen 1 เลยทีเดียวนะครับแต่เย็นกว่าแล้วก็เรื่องของหน้าจอ AMOLED ที่แบบเต็มขอบ อย่างที่เห็นเลยนะครับคือเป็นจอที่ดีจริงๆ แล้วก็กล้อง 64 ล้าน OIS บอกเลยว่าสเปคเนี่ยคุ้มจริงๆครับเดี๋ยวมาดูตัวจริงกันดีกว่าว่าเป็นยังไงกันบ้างนะครับในงบ 12,000 บวกลบเนี่ยคุณได้มือถือสเปคแบบนี้เลย อย่างที่เห็นครับเขามากับหน้าจอ AMOLED 1B ขนาด 6.67 นิ้ว ความพิเศษคือขอบครับ ขอบมันบางมากๆนะครับ แถมเป็น panel แบบเรียบด้วย ซึ่งจะไม่ค่อยเห็นบนมือถือราคาแบบหมื่นกว่าบาทเท่าไหร่นะครับ ส่วนใหญ่จะเห็นแบบ 20,000 up ไปเลยนะครับ หรือ 30,000 ในระดับ flagship นะครับ อย่างที่เห็นคือการแสดงผลเนี่ยดีมากๆนะครับสำหรับใครที่เป็นสายเกมจริงๆเนี่ยจะชอบจอแบบนี้มากๆนะครับ เพราะสามารถ touch screen ได้แบบลื่นไหล เวลาเราเล่นเกมแนว FPS หรือต้องการอะไรที่มันต้องกวาดนิ้วเยอะๆเนี่ย ก็สามารถ ตอบสนองการ touch ได้อย่างรวดเร็วนะครับ รวมถึงการดูหนังฟังเพลง หรือใช้งานแอปพลิเคชันต่างๆเนี่ย เรื่องหน้าจอแบบนี้ก็สามารถตอบสนองต่างๆได้ดีนะครับ จะเล่นโซเชียลอะไรเงี้ยนะครับ ก็สามารถ ทำได้อย่างลื่นไหลนะครับ ลื่นจริงๆ อันนี้ไม่ได้โกหกนะ แล้วก็เรื่องของ body ต่างๆ ก็อาจจะดูแบบ look cheap นิดนึงนะ เพราะว่าตัวนี้ก็เขาไม่ได้เน้นเรื่องของความพรีเมียมมากนักนะครับ อย่างตัวนี้ก็เป็นวัสดุพลาสติกธรรมดานะครับ เป็นโพลีคาร์บอเนต แต่ข้อดีคือน้ำหนักมันเบามากนะครับ มีพอร์ตเชื่อมต่อก็คือ USB Type C นะครับ ลำโพงคู่สเตอริโอบนล่างครบนะครับ แล้วก็มีหูฟัง 3.5 ซึ่งหลายคนก็น่าจะได้ใช้งานกันอยู่นะครับ รวมถึง IR Remote ที่เอาไว้แบบควบคุมพวก Remote Control ต่างๆ ซึ่งของ Xiaomi จะใส่มาทุกรุ่นเลยนะครับ แล้วก็มีปุ่มสแกนนิ้วอยู่ด้านข้างนะ ตัวนี้ก็ถอดเรื่องของ UD Sensor ไป แต่ก็ไม่ได้เอฟเฟกอะไรนะ เพราะว่าหลายคนเนี่ยก็ใช้งานด้านข้างจะสะดวกกว่านะครับสำหรับฝาหลังเนี่ยรู้สึกว่าจะมีให้เลือก 2-3 สีนะ อันนี้ผมกดสีขาวมา ซึ่งสีขาวเองก็มีจุดเด่นนะครับ คือ texture เขาค่อนข้างจะคล้ายกับหินอ่อน เป็นลายหินประมาณนี้นะ ผมว่าดูดีนะครับ แล้วก็ดูแบบไม่น่าเบื่อนะเพราะผมเบื่อสีดำแล้วแหละประมาณนั้นนะ แล้วก็มีกล้องนะครับ ความละเอียด 64 ล้านพิกเซล ตัวนี้มี ultra wide ให้ไม่ตัดออก แล้วก็กล้องมี OIS ด้วยก็คือครบเลยสำหรับใครที่ถ่ายวิดีโอจะชอบมากเพราะว่ามันช่วยกันสั่นได้ดีในระดับหนึ่งเลยนะครับ ก็ภาพรวมสำหรับ body การใช้งานต่างๆเนี่ยก็ค่อนข้าง กระทัดรัดนะครับ พอดีมือและข้อดีของคือน้ำหนักเบาเบาจริงๆครับ ก็หลายๆคนก็น่าจะชอบนะ แต่เสียดายอ่ะมันไม่มีให้เล่นหน้าช็อปมันนะครับ โอเค เดี๋ยวเรามาดูการใช้งานกันครับ ด้านซอฟต์แวร์เนี่ยเขามากับ MIUI 14 เวอร์ชันล่าสุดนะ ดังนั้นเนี่ยการใช้งานต่างๆ ก็จะเหมือนกับ Mi 13 เลยนะครับ แต่เรื่องของ Interface เนี่ยก็จะเป็น Poco UI เนาะ ดังนั้นเนี่ยเรื่องของหน้าตาไอคอนอะไรต่างๆ ก็จะมีความแตกต่างเล็กน้อยนะครับ แต่ใน Core ที่เป็นซอฟต์แวร์ก็คือ MIUI เหมือนกันนะครับของ Xiaomi นะเรื่องของ App Drawer เขาก็มีให้ใช้เหมือนกันนะครับรวมถึงพวก Menu Setting ก็จะเหมือนกันเนาะนี่ก็จะเป็น MIUI ที่เป็นอัปเดต ล่าสุดนะครับเรื่องของสเปคต่างๆ อย่างที่เราทราบกันก็คือเขามากับ Snapdragon 7 Plus Gen 2 นะครับแล้วก็เรื่องของ RAM ROM นะครับมี config เดียวเลยคือ RAM 12 GB ความจุ 256 GB นะครับถือว่าเร็วแรงแล้วก็ไม่กักนะครับไม่มี 128 เลยมา 256 เลยนะครับก็เหมาะกับสายเกมที่เฮ้ยลงเกมหนึ่งมันก็ประมาณแบบ 7-8 กิกหรือ 10 กิกแล้วนะครับตอนนี้บนเกมมือถือเนี่ยแดกสเปคพอสมควรเลย แล้วก็เรื่องของการใช้งาน 5G ก็รองรับ 2 ซิมนะครับ รองรับทุกเครือข่ายมี NSA SA มาตรฐานต่างๆ ก็รองรับครบนะครับ รวมถึง Wi-Fi 6 ก็รองรับเหมือนกันนะ มี Network Acceleration ด้วย การเชื่อมต่อพื้นฐานครบหมดครับ เพราะว่าตัวนี้เหมือนยกสเปคของ Snapdragon 8 Gen 1 มา downgrade ลงมาเท่านั้นเอง เรื่องของ Always On Display ก็มีนะ ผมไม่ได้เปิดไว้นะครับ แล้วก็เรื่องของธีมต่างๆ คุณก็สามารถโหลดผ่าน Store ได้ปกติเลย จะเป็น wallpaper ธีมหรือฟอนต์ต่างๆ ก็มีให้เลือกใช้นะครับ อันนี้ บน Xiaomi ทุกรุ่นจะมีให้เลือกอยู่แล้วนะครับ แล้วก็มีพวกการตั้งค่าอื่นอันนี้ผมอาจจะไม่ได้อธิบายเยอะนะ มีพวก gesture มี shortcut ต่างๆนะครับ ก็มี memory extension ด้วยซึ่ง by default เปิดมา3 กิกหรือจะปิดไปเลยก็ได้นะครับ เพราะว่า RAM ในเครื่องมันเยอะอยู่แล้วนะครับ 12 กิกนะ แล้วก็ Space Second Space ที่เป็นแบบหน้าโปรไฟล์อีกอันหนึ่งที่สร้างขึ้นมาใหม่ แล้วมันจะเหมือนแบบเราล้างเครื่องเลยนะ เหมือนมันสร้างโฟลเดอร์ลับเข้ามาอีกอันหนึ่งก็มีให้ใช้เหมือนกัน ก็จะมีฟีเจอร์อื่นนะครับที่เราคุ้นหน้าคุ้นตาอย่างดีพวก security พวกอะไรอย่างนี้นะครับ ก็มีให้ใช้งานอยู่แล้วนะครับ อันนี้มันเหมือนเลขาของเครื่องเราแล้วคือพวกตรวจสอบพวกไฟล์ขยะนะครับ manage app manage พวก network ต่างๆนะครับ พวก dual apps อะไรต่างๆ ก็มีให้ใช้งานเหมือนกันนะ อย่างตัวนี้เนี่ยสามารถสร้างแอปที่เป็นคู่มาได้เลยนะครับ อย่างใครที่มีเกมหลายเกมเนี่ย อย่าง PUBG คุณเล่น 2 ID ได้เลยนะ เออ เป็นอะไรที่แบบบางคนน่าจะได้ใช้นะครับ ก็มีประโยชน์ดีเหมือนกัน ประมาณนี้ครับสำหรับซอฟต์แวร์ คะแนน AnTuTu อย่างที่เห็นนะครับ คือเกือบล้านเลยทีเดียวนะ เทียบเท่ากับ Snapdragon 8 Gen 1 เนาะอันนี้บอกคือ Snapdragon 7 Plus Gen 2 เนี่ยมันคือชิปตัวท็อปนี่แหละ แต่เอามา downsizing มาจัดการนิดหน่อยนะครับ แล้วก็ขายในราคาที่ถูกลงนะครับ อย่างตัวนี้เนี่ยเข้าใจว่าทาง Qualcomm เองเขาต้องการส่วนแบ่งการตลาดคืนนะครับ จาก MediaTek เขาก็เลยทุ่มตัวนี้ในราคาที่ถูกนะครับ ก็เป็นข้อดีนะ คือมันทำให้แบรนด์มือถือเนี่ยสามารถผลิตมือถือเกรด flagship ในราคาที่ถูกลงกว่าเดิม แล้วก็มาขายเราในราคาแบบหมื่นต้นๆเงี้ยนะก็เอามาเล่นเกมใช้งานอะไรต่างๆ ได้แบบลื่นไหล ใช้งานไปได้แบบปี 2 ปีสบายเลยนะครับ เรื่องสเปคต่างๆ ก็อย่างที่ทราบกันนะครับ แล้วก็เรื่องของ Memory ใช้ UFS 3.1 นะครับ ก็คือใช้ของดีเลยแหละนะพอดีกว่านี้ก็คือ flagship แล้วแหละเป็น 4.0 แล้วนะครับ ครับทั้งหมดนี้คือ Poco F5 จาก Xiaomi นะครับ อย่างที่บอกคือมันคือมือถือที่คุ้มมากๆในงบ 12,000นะครับ ก็คิดว่าค่ายอื่นเนี่ยมีแบบอึ้งอ่ะทำไมเปิดราคานี้ได้อ่ะอะไรอย่างเงี้ยนะครับ ก็สเปคเขาดีจริงๆนะครับ เรื่องของหน้าจอ AMOLED ที่ไม่ใช่ใช้จอเกรดล่างนะ คือมันเอาจอเกรด flagship มาใส่เลยแหละนะ เพราะว่าขอบจอมันแคบมากๆนะครับ แล้วก็เรื่องของความสว่าง เรื่องของความคมชัดต่างๆเนี่ยก็เรียกว่าชัดจริงๆนะ อย่างไรก็ดีเรื่องของ body ก็ค่อนข้าง look cheap นิดนึงนะครับเป็น body พลาสติกหมดเลย แต่งานประกอบก็ไม่ได้แย่นะครับ อยู่ในเกณฑ์กลางๆ เรื่องของพอร์ตเชื่อมต่ออะไรต่างๆ ครบ ลำโพงคู่สเตอริโอนะครับ แล้วก็มี IR เอาไว้ควบคุมพวกแอร์หรือทีวีต่างๆ ได้ด้วย กล้องนะครับอยู่ในเกณฑ์ที่ใช้ได้นะครับ คือไม่ใช่เป็นกล้องที่แบบอู้ถ่ายออกมาแล้วแบบ โคตรว้าวโคตรโมดไม่ว้าวมันไม่ใช่นะครับ มันคือกล้องแบบระดับกลางๆนี่แหละ คือเอาไว้ถ่ายทั่วๆไปได้นะครับ แต่เขาใส่กันสั่นมาให้ ซึ่งอันนี้ดี ถ่ายกลางคืนได้ดีนะครับ แล้วก็เรื่องของการ process ต่างๆ ก็ดีขึ้นมาเยอะแล้วนะครับ ถ้าเทียบกับ MIUI ตัวก่อนนะครับ ก็อยู่ในเกณฑ์ที่น่าพอใจเลย แล้วก็มีหลากหลายสีให้เลือกนะ ภาพรวมแล้วก็เรื่องของ performance นะครับ อันนี้ไม่พูดไม่ได้นะครับ คือเป็น flagship grade เลยเล่นเกมแบบ AAA plus ได้นะครับ ได้ที่ Search PUBG Genshin เล่นได้หมดเลยนะครับ แต่เรื่องของการปรับสุดอะไรต่างๆเนี่ย ก็อาจจะถ้าปรับสุดเนี่ย มันจะกินสเปคเยอะแล้วก็ร้อนนะครับ อันนี้ทุกคนรู้อยู่แล้วแหละว่าถ้าคุณรีดประสิทธิภาพออกมาได้เยอะสุด มันก็กินพลังงานเยอะเนาะ ถ้าเราปรับกลางๆเล่นได้สบายๆเลยนะครับ คือสเปคมันเท่ากับ Snapdragon 8 Gen 1 ประมาณนั้นแหละ ด้วยราคา 12,000 บาท ผมว่าโอเคนะสำหรับใครที่หามือถือที่ครบทุกอย่างไม่ต้องจ่ายเยอะนะครับ แล้วคุณใช้งานไปได้เลยแบบ 2-3 ปีนะครับ ก็คือเขามีอัปเดตเรื่อยๆแหละ ประมาณนี้ครับสำหรับวันนี้ก็ขอจบเท่านี้ สวัสดีครับ